ไม่หยุดทำงาน เปิด 6 คนดังท้องใหญ่แค่ไหนก็ยังดูดี ขนาดบางคนท้อง 5 เดือนไปแล้วนะครับ ยังดูแทบไม่ออก เหมือนไม่ใช่คนท้องเลยสักนิด เพราะว่าพวกเธอนั้นยังคล่องแคล่ว ขยันสู้งานกันสุดๆ ที่สำคัญออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 วิกกี้ พีมนยา ภรรยาคนสวยของเวียร์ ศุกลวัฒน์ว่าที่คุณแม่ป้ายแดง เพิ่งจะประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องไปเมื่อช่วงวันแม่ที่ผ่านมานะครับ อยู่ในช่วงท้องกำลังอ่อนๆ แต่ว่าคุณแม่วิกกี้นั้นก็ strong มากครับ แทบไม่มี moment แพ้ท้องออกมาให้ได้เห็นเลย ยังใช้ชีวิต slow life อยู่บ้านไร่กับคุณสามี และสัตว์เลี้ยงคู่ใจ มีกิจกรรมลุยๆ ท้าแดดท้าฝน ไม่เว้นแต่ละวันครับทำหน้าที่สารถีอาสาขับรถให้เฮียเวีย ได้นั่งชิวๆไปเขาใหญ่ เก่งและก็แกร่งมากๆครับ คนที่ 5 นัทจุฑารัตน์ภรรยาของโชค โชคมงคล หรือว่าโชครถแห่ครับ ที่ควบอีกตำแหน่งก็คือผู้จัดการส่วนตัว คอยดูแลคิวงานและเรื่องต่างๆของสามี เห็นเธอเป็นสายลุยเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้แบบนี้นะครับ จนหลายคนแทบไม่อยากจะเชื่อครับ ว่านัทกำลังอุ้มท้องลูกของโชคอยู่ เพราะว่าดูผิวเผินคือท้องเล็กมาก หุ่นยังเสีย สวยเป๊ะ ออร่าฟุ้งเกินต้าน แต่เอาจริงๆ อายุครรภ์ของเธอก็ไม่น้อยแล้วนะครับ ล่าสุดเพิ่งจะรับบทเป็นนางเอก MV เพลงใหม่ให้กับสามีอีกด้วย สมกับเป็น working woman ใจเกินร้อยครับ คนที่ 4 ไอซ์ อภิษฎา ตั้งแต่ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะกลายเป็นคุณแม่เต็มตัว ดูเหมือนชีพจรจะลงเท้าชีไอซ์ซะเหลือเกินนะครับ อุ้มท้องพาลูกในครรภ์บินลัดฟ้าข้ามทวีป ไปท่องเที่ยวที่ประเทศอเมริกา ตระเวนกินช้อปปิ้งถ่ายรูป มองยังไงก็ไม่เหมือนคนท้องครับ เพราะว่าสวยสับๆซะเหลือเกิน แถมคุณแม่ไอซ์ยังออกกำลังกายไม่มีพัก ต่อให้เดินทางไกล ยังหาเวลามายืดเส้นยืดสาย เข้ายิมได้อีก ถึงว่าแหละครับทำไมท้อง 4 เดือนแล้ว แต่ว่าหน้าท้องยังเป็นราบอยู่เลย เลิศมากๆครับ คนที่ 3 จุ๋ยวรัทยา รอมานานครับในที่สุดก็สมหวัง มีทายาทเป็นของตัวเองสักที แต่กว่าจะผ่านโมเมนต์ตอนแพ้ท้องมาได้ ไม่ง่ายสักเท่าไหร่ครับ ช่วง 3 เดือนแรกแพ้หนักจนแทบออกจากบ้านไม่ได้เลยครับ โชคดีที่มีคุณสามีดีเจพุทธคอยประกบดูแลอย่างใกล้ชิดทำให้จุ๋ยนั้นมีกำลังใจดีๆ ซึ่งพอหายแพ้ท้องปุ๊บ เธอก็ลุกมาทำงานปั๊บ ปัจจุบันท้องใหญ่มากครับ อายุครรภ์เข้าสู่เดือนที่ 6 แล้ว แต่ว่าคุณแม่จุ๋ยก็ยังไหว ขอลุยงานต่อทั้งในบ้านและก็นอกบ้านไปเลยครับ คนที่ 2 รถเมล์ คะนึงนิจ นับว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่ดูแลตัวเองได้ดีมากนะครับ และก็ทำงานตลอดเวลาจริงๆ เห็นรถเมล์อ่านข่าวบันเทิงอยู่หน้าจอเป็นประจำจนเผลอแป๊บเดียว ไม่นึกเลยว่าอายุครรภ์ของเธอนั้นจะมากถึง 21 สัปดาห์หรือว่าราวๆ 5 เดือนแล้วนะครับ นอกจากจะขยันทำงานแล้ว คุณแม่รถเมล์ก็ยังขยันออกกำลังกาย ควบคู่กันไปด้วย พาลูกน้อยในครรภ์เล่นพิลาทิสท่ายากไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ ที่สำคัญหน้าสดคุณแม่รถเมล์คือดีงาม ใสกิ๊กอย่างกับสาวแรกรุ่นเลยแหละครับ คนที่ 1 ลีเดีย ศรัณย์รัชต์อุ้มท้องลูกคนที่ 3 เตรียมออกมาลืมตาดูโลกในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าคุณแม่ก็ยังใช้ชีวิตแบบปกติ ออกกำลังกายทั้งต่อยมวย โยคะ วิ่งบนลู่พร้อมกับรับมือความแสบเกินพิเศษของลูกวัยกำลังซนอย่างดีแลนและก็เดมี่ เรียกได้ว่าคุณแม่ลีเดียนั้นแข็งแรงมากๆครับ แม้ว่าจะอยู่ในเวอร์ชันไหนก็เลิศได้หมด ความสวยกินขาดเสมอ ล่าสุดขึ้นเหนืออุ้มท้องโตๆเข้าร่วมพิธีอุปสมบทสามีแมทธิวดีนอีกด้วย ครบเครื่องทุกบทบาทจริงๆครับ